ใครไม่กดไลค์ กดไลค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาอัปเดตวันแรกนะครับ
ใครไม่กดแชร์กดแชร์ ให้กับ วี ที พีซีเอช
ของการเป็นโควิด
เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ
เมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะผมไปพบแพทย์นะฮะเนื่องจากมีอาการ ไข้ขึ้นแล้วก็ปวดหัวเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีน้ำมูกไหลนะฮะแล้วก็เสลดเยอะนะฮะ ไปพบหมอหมอบอกว่า เราจะตรวจโควิดไหม ในเมื่อมันเข้าข่ายใช่ไหมผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจแต่ว่ามันเข้าข่ายขึ้นมาเนี่ยหมอทำไมย้ำเราว่าตรวจไหม ปรากฏว่าโอเคผมตรวจแล้วกันนะฮะผมก็ เอ ที เค ไปนะฮะ พอ เอ ที เค ไปปุ๊บนี่ ประมาณนะฮะเกือบเที่ยงวันใช่ไหมเที่ยงวันผมกลับมา บ่ายหนึ่งนะฮะ เอ่อไม่ได้ถึงบ่ายหนึ่งก็ ประมาณเกือบเกือบเที่ยงเที่ยงนะฮะ เกือบเกือบก่อนเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยฮะ ขออภัยจำเวลาไม่ได้ <laughs> เช็คสับสนแล้ว จำเวลาไม่ได้เกือบเที่ยงเที่ยง ผมก็มาดูงานสักพักหนึ่งนะ พอมาดูงานเกือบเที่ยงเที่ยงนะ แล้วก็ มีเมสเสจมานะฮะกิ้ง เอ๊ะคืออะไร <laughs> อันแรกอ่ะคือตรวจโควิดไปวันที่เก้านะฮะเก้ากุมเอ่อกรกฎากรกฎานะฮะวันที่เก้ากรกฎาคมคือตรวจโควิดไปไม่มีเชื้อเขาก็ส่งเมสเสจมาให้อันที่สองเนี่ยก็คือ พบเชื้อเลยครับผม เอ ที เค พอ เอ ที เค เสร็จเนี่ยพบเชื้อแดงขึ้นมาเนี่ยเป็นบวกขึ้นมา ก็ ผมก็ไม่รอช้านะฮะก็คือ แจ้งทางฝ่ายนิติบุคคลนะฮะแจ้งหน่วยงานนะฮะที่รับผิดชอบในเรื่องกำลังพลเข้ามาทำงานนะฮะ ก็กำลังพลมีทั้งหมดรวมผมด้วยนะฮะมีทั้งหมดหกคนแล้วก็รวมผมด้วยเป็นเจ็ดคนนะฮะ ก็ของดกิจกรรมนะฮะ เนื่องเนื่องจากว่าเป็น warehouse ก็เลยงดกิจกรรมในการทำงานนะฮะเพื่อไม่ให้ติด เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมเพราะว่าเราเป็น บริษัทซึ่งซึ่งเข้าข่ายมหาชนเนาะมันก็ต้องมีขั้นตอนนิดหนึ่งนะฮะในการทำงาน ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะฮะ ก็อ่ะ พอ แจ้งเสร็จแล้วแจ้งนิติเสร็จแล้วแจ้ง ฝ่ายผู้ร่วมงานซึ่งเป็นเจ้าของงานแล้วนะแล้วก็แจ้งคนงานแล้วให้ลงมานะฮะลงมา จุดตำแหน่งที่กักตัวก็คือในที่แคมป์ซึ่งเช่าเอาไว้นะฮะก็ประมาณ เกือบสองงานกว่านะฮะที่นี่ ก็เลย อ่าพอมาถึงมาคนงานลงมาเสร็จใช่ไหมผมก็เลยไปเอายานะแต่คนงานนี่ก็คือไปอ่า ไป ทำการ เอ ที เค พรุ่งนี้นะฮะแต่ผมนี่ เอ ที เค ณวันนี้เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าผมเป็นไหมเพราะว่าผมก็ติดมาจากคนงานใช่ไหมแต่ก็คงไม่รอดนะฮะ เอ ที เค แล้วน่าจะ ก็มีนะฮะ อันนี้ผมจะไม่จะไม่โฟกัสนะ ผมจะ ให้อ่านให้ผู้ชมทราบนะฮะกรุณานำยามาด้วย หากต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือ hospital ก็คือเขาเขียนภาษาอังกฤษด้วย ผมก็ อ่านตามนะฮะ วิธีการ รับประทานยาต้านเชื้อไวรัส ฟิ ฟาวิ พิราเวียนะฮะอ่าเขาบอกว่าเป็น โอ้อันนี้อันนี้เขาจ่ายจ่ายหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะเออ เขาก็เขียนชัดเจนนะฮะว่าพบผู้ผมนี่เป็นแล้วนะ วันที่เออ วันที่ก็คือวันนี้นะฮะตั้งแต่เวลาเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะฮะ อ่า อ่าวันนี้วันที่เก้าใช่ไหมเออวันที่ เวลาโอ้โหสมองผมไปละเก้าเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับณวันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันนี้ตอนเช้านะคงไม่ได้กินนะเขาก็ก็ก็ละไปเลยนะฮะไม่ได้กินอันนี้ เขาก็ละไปเลยไม่ได้กิน แล้วก็เก้าเม็ดนะฮะณเวลาสามทุ่มนะฮะวันนี้ผมต้องกินเก้าเม็ดนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะฮะก็กินเก้าเม็ด เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะฮะเออเขาเขาเขาระบุชัดเจนมากแล้วก็นะ สี่ทุ่มเอ่อสามทุ่มนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็กินอีกสี่เม็ดนะฮะยี่สิบสามฮะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ก็ในช่องนี้ฮะมันจะเป็นเก้านาฬิกาใช่ไหมก็กินอีกสี่เม็ดนะฮะ สำหรับยาตัวนี้นะ แล้วก็ อีกสี่เม็ดณเวลาสี่ทุ่มเอ้ยสามทุ่มนะฮะโอ้ผมสมองไปละ สามทุ่มนะฮะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กุมภา หกห้าเหมือนกันแล้วก็กินสี่เม็ดช่วงเก้าโมงนะฮะแล้วก็กิน อีกสี่เม็ดนะฮะอันนี้เขาลดน่าจะเป็นการลดยาไปเรื่อยๆ สามทุ่มก็กินอีกสี่เม็ดนะที่ยี่สิบห้าก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ระบุมากินสี่เม็ดเวลา เก้าจุดศูนย์ น แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มเนี่ยก็คือกินอีกสี่เม็ดวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าก็เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือ อีกสี่เม็ดผมว่านะมันน่าจะจบนี้ลูปตัวนี้พอดีนะ น่าจะรู้แล้วแหละว่าสมมติว่าเรากินแล้วมันได้ผลใช่ไหมก็ไปพบหมอ เมื่อรับประทานยาตรง อันนี้ผมจะอ่านใช้ให้ชัดเจน เพราะว่าท่านที่เคยเป็นหรือไม่เคยเป็น ผมจะได้เตรียมตัวไว้เนี่ย รับประทานยาตรงเวลาและทานติดต่อกันจนหมดนะฮะ ห้ามใช้รา ใช้ ห้ามใช้ร่วมกับฟ้าทะลายโจรนะ โดยเด็ดขาดนะฮะ อันนี้คือเป็นข้อห้ามของคุณหมอนะ ก็คือท่องเอาไว้เลยนะฮะ ถ้าใครที่เป็นแล้วเนี่ย ถ้าใครที่เป็นแล้ว ก็ต้องทำตามเขานะ อันนี้เสียงจะแหบนะ เออ คล้ายๆ ผมว่าคล้ายๆโรคเป็นหวัดนั่นแหละ ถามว่าลิ้นรับรสดีไหม มันก็ มันจะสักๆนิดหนึ่งอ่ะ มันเป็น มันค่อนข้างแห้งๆอ่ะ เออ เสียงจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ มันจะแห้งๆนะ แก่อยู่แล้วก็จะแก่ยิ่งขึ้น <laughs> ผมก็หาน้ำมาแล้วแหละ ฮะ เดี๋ยวผมจะกินยาตามตัวนี้อันแรกเลยเลย ก็คือณเวลาสามทุ่มนะฮะ อันนี้เขาระบุวันมาเลยฮะ ผม ผม ผมเจอเชื้อวันนี้ ผมก็ต้องกินวันนี้ ณ เวลาสามทุ่มเนี่ย ก็คือเก้าเม็ดนะฮะ เข้าใจว่ากินเก้าเม็ดนี้ก็คือน่าจะเป็นบวกในช่วงเช้าด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องไปศึกษาถามหมออีกที แต่ละเขากินตามคุณหมอว่าดีกว่านะ โอ้ย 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 เกาผมก็เป็นนะฮะ เป็น <laughs> เสร็จมาเจอโควิดต่อ อันนี้ขานี่มันพับไม่ได้นะพี่น้อง มัน โอ้ เจอหลายอย่างนะฮะ ก็บอกกับคุณผู้ชมว่านี่ เตียงเนี่ย ผม <laughs> สามร้อยแปด สามร้อยแปดสิบองศาเลย ก็มีมุ้งอ่ะ มีมุ้งอยู่ข้างบนนะ ก็ฟาริ ฟาวิ ซาวิริราเวียก่อน เก้าเม็ด อันนี้แกะ สิ่งเลยนะ <laughs> ให้กินให้ผู้ชมดูเลย ฟาริราเวีย จี พี โอ นะฮะ กระบอกสีขาวนี่แหละ เปิดซิงเลย เป็นก็ต้องรักษานะฮะ เนี่ยมันจะเสียงมันค่อนข้างจะอันนี้นะ อู้อู้ฮะ ผมใช้ไมค์ไอเนี่ย ไมค์บลูทูธ เสียงมันออกดีไง ผมก็เลยใช้มาตลอด โอเค อุ้ย คือถ้าเป็นแล้วไม่ต้องไปอะไรมากหรอก อันนี้มันมี กินเก้าเม็ด กินยังไงฮะ แบ่งทีละสี่เม็ดก็ได้ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกเม็ดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะ ผมจะไม่โชว์นะฮะ เพราะว่า เนื่องด้วยนะฮะ การรักษานะฮะ เป็น เป็นวิทยาการของเขาเนาะ อาจจะต้อง ไม่ให้ดู <laughs> เป็นลิขสิทธิ์อะไรของเขา เราก็ไม่ ไม่อาจทราบได้นะฮะ ก็จะเป็นการ ว่าผมกินแล้วนะ ผมก็จะนับให้ ให้ดูว่าเออมีเก้าเม็ดนะ อันนี้ผมว่า ผมกินทีเดียวเลยดีกว่า ผมเป็นคนกินยาง่ายนะฮะ เนาะ กิน ในอุ้งมือเนี่ยนะมียาอยู่เก้าเม็ด เนี่ยนับอีกทีก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง หก สาม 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 ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไง โอ้โห มัน มันถูกไอเนี่ยน้ำแล้วมันเปื่อยเลย ผมว่ามันละลายไวมาก เอานะ ไม่ยากไม่เย็นนะฮะ สำหรับที่ท่านเป็นแล้ว ข้อ ข้อควรปฏิบัติก็คือนะฮะ ทำตามเขาดีกว่านะ ฟ้าทลายโจรก็อาจจะนะ ช่วง ช่วงจากนี้ไปเนาะ ช่วงระหว่างที่เรากินยาตัวนี้เราก็คุณหมอบอกว่า ทางเภสัช นะ ทางเภสัชคือ เขาดูแลมาเนี่ย เขาระบุไว้ว่าชัดเจนว่าห้ามกินฟ้าทลายโจรร่วมเนาะ ก็ผมไม่ได้กินนะ ทำตามหมอสั่งเลย แล้วจะมียานอกจากนั้นใช่ไหมฮะ จะมียานอกจากนั้นก็คือกินได้ปกติ คุณหมอบอกนะฮะ มียาแก้แพ้ ยาแก้ปวดหัว ถ้ามีอาการปวดหัวมากเนี่ย อันนี้ผมจะกินยา แก้แพ้ไปด้วยนะ ยาแก้แพ้ ผมจะไม่โชว์ยานะพี่น้อง เล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ ยาแก้แพ้ลดน้ำมูกขอกินนะฮะ เขาบอกแก้แพ้ลดน้ำมูกกินเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งครั้งนะฮะ <coughs> หลัง หลังอาหารเช้า เออ ผมกินแล้วก่อนนอนเลย เดี๋ยวผมจะนอนแล้วล่ะ กิน กินก่อนนอน กินเสร็จก็นอนเลย ก็นอนดู YouTube ดูอะไรไป เดี๋ยวก็หลับไปเอง กินหนึ่งเม็ด ยาแก้ไข้ ถามเมื่อวานก็กินไปแล้วนะฮะ ก็กินไปอีก วันนี้ก็คงจะ กินแค่ หนึ่งเม็ดพอนะฮะ เมื่อวานกินสองเม็ด กินสองเม็ด เพราะว่า ก็โอเคอะ กินสองเม็ดแล้วมัน ไม่มีไข้นะเมื่อวาน ทำท่าจะไข้เหมือนกันเมื่อวาน อาการที่เริ่มแรกก็คือ ไข้ไอเจ็บคอ น้ำมูก มันเสลดเยอะเมื่อวานเนี่ย ห้องข้างๆก็ อันนี้แคปเสมหะใช่ไหม เสมหะ เสมหะ อันนี้ผมต้องกินนะ หนึ่งเม็ดเหมือนกันนะฮะ เสมหะหนึ่งเม็ด ผมไม่ได้โชว์นะฮะ ตัวยา ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ ว่ามาเล่ามาเล่าเฉยๆนะฮะ เล่าว่าผมกินอะไรบ้างนะฮะ พรุ่งนี้ก็ต้องพา คุณ คุณลูกน้องไปอีก <laughs> พาลูกน้องไป อันนี้ยาอะไรเอ่ย แก้ไอ แก้ไอครับ กินมันทุกอย่างเลย ผมกินข้าวไปแล้ว ข้าวก็กินตามปกตินะ ไอไอเจ็บคอ มีครบหมดเลย ถามว่าพันอะไร บ่ฮู้เน้อ <laughs> ถามว่าพันอะไร โควิดพันอะไร ผมไม่รู้หรอก ผมก็พูดตามเดาสุ่มเหมือนกันแหละว่าเออพันนู้นพันนี้ แต่จริงไม่รู้หรอกนะ คุณผู้ชมถ้าถ้าเป็นแล้วนะฮะ ก็คงไม่สะดวกนะไปรักษาที่ โรงพยาบาลเนาะ เพราะโรงพยาบาลเนี่ย มันจะมีผู้เฉพาะผู้ป่วยหนักเท่านั้นนะฮะ ตามที่ผมอ่านนะ ตามที่ผมอ่านข่าวนะฮะ คุณจะไปพัก ที่โรงพยาบาล ต่อเมื่อคุณ ต้องจ่ายเงินเองนะฮะ มื้อหนึ่งมื้อสองเก้าเม็ด สรุปแล้ววันนี้ผมกินไปแล้วเก้าเม็ดใช่ไหม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามเม็ดโอ้โห อยากกินเอกขนมเลย ผมเป็นคนกินยาง่ายอยู่แล้ว ผมก็เลยเออ ไม่ซีเรียส กินก็ต้องรักษานะ เป็นก็ต้องรักษา ชุดเชิ้ตที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ถ้าไปอาบน้ำอาบท่ามาก เขาก็การเช็ดเช็ดตัวเอาเนาะ อาบน้ำอาบท่ามากเป็นอันนั้นอีก เป็นอันตรายอีก คลิปนี้อาจจะยาวๆเนาะ ก็ฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะฮะ บี เดอะพัช Channel เนาะ สิบสามเม็ด อ่ะวันแรกผ่านไป นะฮะ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมเก็บ ยาเรียบร้อยก่อน ในชุดนี้นะฮะ ในการกินชุดนี้ นะผ่านไปแล้ว ก็มาเล่า ว่านะฮะ เมื่อพบว่าท่าน มีเสลด มีไอเล็กน้อยนะฮะเมื่อตอนหลับนะแล้วก็มีการมึนๆนะฮะจมูกอะไรเงี้ยอาจจะ หายใจไม่สะดวกนะฮะก็เหมือนอาการหวัดนี่แหละ จะเห็นได้ว่าในช่วงกลางวันเนี่ยผมบางทีอ่ะผมไม่ได้ค่อยกินน้ำใช่ไหมมันจะ มันจะสักสากคอนิดนึงนะ ก็เล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะอัปเดตสำหรับวันแรกอ่ะไปละบ๊ายบายขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์บ้านวีตพัฒน์ Channel นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ